ตัวไม่เป็นใหญ่ในตัว พญามารมาบังคับใช้สอยเป็นบ่าวเป็นทาส เป็นบ่าวเป็นทาสเขา เขาจะใช้อะไรก็ได้ ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันให้แทงใครก็ได้ มารบังคับได้ มันบังคับได้อย่างนี้เชียวนะ ให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขา ให้เลวทรามต่ำช้า ให้เป็นคนจน อนาอนาถาติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่ยิน ไม่ยินดีสละในตัว เพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัว เพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว นี่เป็น โอวาท เป็นธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร อืม อืม ที่ท่าน กล่าวว่า พญามารบังคับใช้สอย เรานะ ใช้สอยใช้เราให้เป็นบ่าว ให้เป็นบ่าวเป็นทาสของ ของเขา พญามารก็จะให้ให้ ให้เราทำอะไรก็ได้ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันแทงฟันก่อสงครามต่างๆเขาบังคับเขาสามารถบังคับได้ ให้เรา ให้เราเร็วเร็วทรามต่ำช้าแค่ไหนเป็นคน อับจน ยากไร้อนาถาอย่างไรเขาสามารถทำได้ ท่านบอกว่าเพราะว่า เรานั้น ไม่ยินดีสละ ในตัว เพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว อันหนึ่งคือไม่ยินดีสละในตัวอันที่สองคือ ไม่เป็นใหญ่ในตัวอันที่สามคือไม่รู้จักที่สุดของตัว นี่ ที่ท่าน กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า เบื้องหลังของชีวิต ตัวเราและสรรพสัตว์นั้น มีเบื้องหลัง ที่ อกุศล คือพญามารนั้น เขา ชิงช่วงช่วงชิงเข้ามาเป็นเจ้าเรือน และเอา จิตเจตสิก เอากายเวทนาจิตธรรมของเขาเข้ามาซ้อน ในกลางตัวกลางใจเรา แล้วก็ ทำให้ความรู้สึกนึกคิด ของเขา ความมันเป็นตัวแทนแล้วก็ มา เอาของเขาแล้วกัน ของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขาจะปรากฏขึ้น ในความรู้สึกนึกคิดของเรา เสียงของเขา จะปรากฏขึ้นในใจเรา กลายคิดไปเอง ซึ่งเรา ความจริงชีวิตเราเรา เรา ก็จะรับรู้ได้ ทุกครั้งที่เรา มีโลภะโทสะโมหะราคะ มีนิวรณ์ธรรมต่างๆมีความอิจฉาริษยา อาฆาตมาตร้าย เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เรารู้ว่าไม่ดี แต่เราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ให้โกรธให้เกลียดใครให้รัดเอารัดเอาเปรียบใคร ให้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ปราศจากซึ่งเมตตาธรรม เรา ทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่ถูกต้อง แต่เราบังคับไม่ได้ เนี่ยนี่ ที่ท่านบอกว่า บังคับเรา จะให้เรา ทำอะไรก็ได้ จะให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันให้แทงใคร นะ เขาบังคับได้บังคับเราได้ ให้เราต่ำ เร็วซามต่ำช้าแค่ไหนเขาก็ทำได้ แต่มันค่อยๆทำไม่ได้ปุ๊บปั๊บจะทำ เขาหาทางค่อยๆทำ โดยอาศัย เราสามารถสังเกตได้ จากการกำหนดรู้ในกายเวทนาจิตและธรรม หากเรากำหนดรู้ในกายเวทนาจิตและธรรม เราจะสังเกตเห็นได้ ถึงพฤติกรรม ของกายที่ปรากฏขึ้น ในกายเรา ให้มีพฤติกรรม บางครั้งพฤติกรรม แห่งโทสะ บางครั้งพฤติกรรมเราปรากฏ ในทางราคะ ความหยาบกระด้างที่เกิดขึ้นพฤติกรรม อันไม่เหมาะสมที่ปรากฏขึ้น ของกายที่ซ้อน จะเป็นกายของสัตว์นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่ซ้อนเข้ามา ทำให้ มีพฤติกรรมต่างๆตรงนี้แหละ จะ เป็นอันเป็นเหตุให้เรา ต้องก่อวิบาก แล้ว แล้วได้อัตภาพเช่นนั้น ถ้าหาก กายนั้นเป็นกายสัตว์เดรัจฉาน จิตก็เป็นจิตของสัตว์เดรัจฉาน เจตสิก ก็เป็นเจตสิกของสัตว์เดรัจฉาน ถ้ากายนั้นเป็นกายเปรต เวทนาของเป็นของกายเปรต จิต และเจตสิกก็เป็นของเปรต ซ้อนลง ทำให้เราเกิดความละโมบโลภมาก ขาดความรับผิดชอบ เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ให้เราประกอบเหตุ อันไม่เหมาะสม เพื่อเหนี่ยวนำบาปเข้ามากดธาตุธรรมให้ตกต่ำ เป็นไปตาม อัตภาเป็นไปตามจิตเจตสิก ที่เขาเอามา เอามาซ้อน แล้วถ้าหากว่าเกิดซ้ำๆซ้ำๆมันก็เหนี่ยวนำบาปเข้ามาให้เรา ให้เรา เพื่อให้เรา เป็นไปตามอัตภาพนั้น ทำให้ก่อให้เกิด ผังสำเร็จขึ้น เหนี่ยวนำบาปเข้ามาก่อทำให้เกิดผังสำเร็จ เหนี่ยวนำบาปพร้อมวิบัติแล้วได้ผังสำเร็จ เพื่อให้เป็นไปตามอัตภาพนั้น ซึ่งเก็บไว้ ถูกบรรจุไว้ในดวงบาปที่สำเร็จแล้ว แล้วเก็บไว้ในดวงธรรม กายเหล่านี้ อกุศลเมื่อสิงก็จะเอากาย เอากายเวทนาจิตธรรม เหล่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในวาระนั้น จิตใจเราตกต่ำแค่ไหน ตกต่ำในในระดับของ สัตว์เดรัจฉาน ของ ที่ หรือของเปรต สัตว์เดรัจฉานก็ อาศัยความกลัว ความความความขลาดเขลา เปรตก็อาศัยความโลภ สัตว์นรกก็อาศัยความโกรธ เข้ามา สอน ใน กายเวทนาจิตธรรม ของเราที่ใจ ให้มีเสียง ภายในที่บังเกิดขึ้น จากความรู้สึกนึกคิดของเขา เสียงจางจากความรู้สึกนึกคิดของเขาปรากฏขึ้น ที่ใจเรา ร้ายคิดไปเอง เพราะเนื่องจากเขาเอามาซ้อน ซ้อนที่ใจดังนั้นเองความรู้สึกนึกคิดของเขาจึงปรากฏขึ้นที่ใจเรา ใจรู้อย่างไรเราก็รู้อย่างนั้นก็เพราะใจเป็นเครื่องรู้ของเรามันใช้เอามาซ้อนในใจเรามัน จึงทำให้ เรา เราคิดว่า ไอ้เสียงนี่มันมันมาจากไหน นะ ความจริงเราก็ไม่ได้คิดนะ แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ แต่ เสียงนี่มัน มัน ดังขึ้นตลอดเวลา แล้วมีความรู้สึก ที่กดดัน ให้เรา กระทำการ ตามที่เขาอยากให้เราทำ ทั้งที่เราจะเราพยายามปฏิเสธ ความ ความจริงแล้ว หากเสียงเหล่านี้ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นของเราเราแค่หยุดคิดมันควรจะหาย แต่ทำไมเราหยุดคิดพยายามจะหลุดคิดแล้ว พยายามจะไม่คิด มันก็ไม่สามารถห้ามได้ เราไม่ได้รู้เรารู้ว่าเราไม่ได้คิด เราทั้งยังปฏิเสธว่า อีกทั้งเราก็พยายามปฏิเสธ เสียงนี้ไม่หายไป คอยตื้อตามตื้อตลอดเวลาและมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่า สำหรับผู้ที่ ปฏิบัติธรรม ได้ดี ก็จะเห็น เป็นวิดีโอ ทั้งภาพและเสียงความรู้สึกชัดเจน แต่ถ้าหาก ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง จากวิดีโอก็จะเป็นเพียงแค่ ภาพนิ่ง ไม่อาจจะเห็น ไม่อาจจะขยาย ไม่อาจจะมีใจที่ละเอียด ใจมันก็จะหยาบ มันก็จะเห็นเพียงแค่ ภาพ ภาพนิ่ง แต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม ก็จะได้ยินแค่เสียง แล้วก็ความรู้สึก ที่คอยบังคับบงการ ไม่สามารถเข้าถึงรายละเอียดต่างๆเหล่านั้นได้ แต่ถ้าคนที่มีจิตใจ หยาบกระด้าง ตกเป็นทาสของเขาแล้ว แล้วก็ มันจะเป็นอัตโนมัติ ไม่ได้ยินเสียง มันจะเป็นอัตโนมัติ เขาจะทำอะไรก็สั่งอะไรก็ทำทันทันทีทันใด เป็นอัตโนมัติ สั่งให้ตีก็ตี สั่งให้ฆ่าก็ฆ่า สั่งให้ด่าก็ด่า มันเป็นอัตโนมัติ นี่ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ความอยาก กระด้าง ตกเป็นทาสเขาระดับไหน เขาเมื่อเขาชี้นำได้ เขาจะให้ ทำผิดทำพลาดยังไง ยิ่งผิดยิ่งพลาด ความอับจนก็ยิ่งเกิดขึ้น ความเจริญ ก็ลดน้อยถอยลงไป จนกระทั่งเป็นคนจนคนอนาถาติดขัดทุกสิ่งทุกอย่างตามที่หลวงปู่ท่าน กล่าว ก็ชี้นำเขาชี้นำได้ ท่านบอกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่ ไม่ยินดีสละในตัว สละอะไรในตัว สละโลภะโทสะโมหะ และนิวรณ์ สละความ รู้สึกนึกคิด ที่เลวร้ายทั้งหลาย ไม่สามารถสละความยินดียินร้าย เขาก็เอามาเป็นประเด็น อยากจะได้ ความน่ายินดี ไม่อาจที่จะ สละความไม่พอใจได้ เขาก็ชี้นำได้ อยากได้ความยินดีเขาก็ให้เกิดความโลภ ติดใจในอารมณ์อันน่ายินดีเขาก็ให้เกิดความโลภ ไม่พึงพอใจ ในสิ่ง ที่ไม่น่ายินดี มีความยินร้ายเขาให้เกิดความโกรธความขัดเคืองทั้งหลาย เพราะตัวไม่ ยินดีที่จะสละ สิ่งเลวร้ายอันเป็นมลทิน ออกจากตัวได้ ไม่อาจสละ ซึ่งความ อภิชฌาและโทมนัสความยินดียินร้าย ออกไปได้ติดใจยินดีในความ น่ายินดี น่ายินร้ายทั้งหลาย จิตใจก็จะหมกมุ่นอยู่กับ ความน่ายินดี ติดในการพนันติดในผู้หญิงติดในผู้ชายติดใน ลาภยศสรรเสริญ เขาก็ชี้นำได้ ถ้าเราก็เพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัว จะเป็นใหญ่ในตัวได้มันจะต้อง ประกอบด้วยอินทรีย์ห้า ซึ่งจะต้องประกอบด้วยอินทรีย์ห้านั้นประกอบด้วย สติ ศรัทธา ปัญญา วิริยะและสมาธิ องค์ห้าประการนี้ นำมาซึ่งความเป็นใหญ่ในตัวเอง เมื่อไม่มีความเป็นใหญ่ในตัวเอง นิวรณ์ธรรม ก็ครอบงำ ไม่อาจควบคุมตัวเองได้ เพราะมีนิวรณ์คอยป่วนให้วุ่นวายสับสนตลอดเวลา จึงไม่อาจเป็นใหญ่ในตัวเองได้เลย การจะเป็นใหญ่ในตัวเองได้ก็ต้อง ประกอบด้วยอินทรีย์ห้าและทำการขจัด นิวรณ์ธรรม หากตัวนั้น ยินดีในสละ สิ่งที่เป็นมลทินในตัวได้ คือความยินดียินร้ายเขาชี้นำ ให้ ให้ ความน่ายินดี ให้เกิดความโลภ ความยินร้ายให้เกิดความโกรธ หากสละสิ่งนี้ได้จำเป็นต้องมีศีล ศีล เป็นตัวสำคัญเป็นเกราะที่จะคุ้มครอง หากมีศีล ก็จะเป็นเกราะคุ้มครองให้สามารถ สละความยินดียินร้าย หรือ การที่เขาจะชี้นำให้เราประกอบเหตุ อันไม่ถูกต้อง อันเกิดจากความยินดียินร้าย ถ้าเรามีศีลเราก็ สามารถที่จะ ให้เราไม่ ตกเป็นทาสของเขา แต่ นี่ ศีลก็จะช่วยในข้อแรก ส่วนความเป็นใหญ่ในตัว ความไม่ ตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวนั้นทำให้ ไม่สามารถหลุดพ้นจากนิวรณ์ การที่จะหลุดพ้นจากนิวรณ์ได้จำเป็นต้องประกอบด้วยสติศรัทธาปัญญาสมาธิ อวิริยะ วิริยะแล้วก็สมาธิองค์ห้าประการนี้ จะทำให้เขา หลุดพ้นจากนิวรณ์สามารถเป็นใหญ่ในตัวเองได้ เพราะตัวไม่รู้จัก ที่สุดของตัว ที่ตัวจะรู้สุขจะรู้ จะรู้จักที่สุดของตัวได้ตัวต้องประกอบด้วยปัญญา ตัวจะประกอบด้วยปัญญาได้ก็ต้องเข้าหาผู้รู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ภายนอกผู้รู้ภายใน จะรู้ภายในผู้รู้จะเข้าถึงผู้รู้ภายในได้ก็จะต้องมีความเป็นใหญ่ในตัวเองก่อนแล้วขจัดนิวรณ์ เพื่อที่จะเข้าสู่ มิติภายในที่ละเอียดละเอียด ลึกๆละเอียดละเอียดเข้าถึงผู้รู้ภายในแต่ หากเรายังไม่เข้าถึงผู้รู้ภายในก็อาศัยผู้รู้ภายนอกไปก่อน แล้วเรียนรู้ทำความเข้าใจกับท่านนะและฝึกฝน นะ ที่จะให้ความเป็นใหญ่ในตัวเองเกิด ขึ้น ผลักดันให้มีความเป็นใหญ่ในตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็จะต้องอาศัย การพื้นฐานของการ มีศีลแล้วก็ ยินดีสละสิ่งอันเป็นมลทินทั้งหลาย จากศีลห้าไปสู่ศีลแปด และมีความสำรวม ในกายวาจา ให้มากขึ้น ก็สามารถพัฒนา ให้หลุดพ้นจากความ ยินดียินร้าย สำรวม กายวาจา พัฒนาให้ ให้ ให้มีความเป็นใหญ่ในตัวเอง สามารถ เจริญภาวนา อาศัยสมถะ พัฒนาไปสู่ วิปัสสนา อันตัวอันเป็นตัวปัญญาที่จะให้ไปถึงที่สุดของตัวได้ นี่เป็นอย่างนี้นะ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ